ข่าวใหญ่แบบช็อกโลกสะเทือนวงการมาแล้วค่ะทุกคนเมื่อน้องลิซ่านะคะกำลังจะร่วมโชว์คาบาเร่สุดพิเศษกับทีม Crazy Horse ที่ Paris ค่ะ สวัสดีค่ะ ปลายเดือนนี้ค่ะทุกคนจะต้องจับตาดูกันให้ดีเลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยายนนี้ เพราะว่าเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะ คือน้องของเราก็มาอัพ ไอ จี Story ด้วยภาพนี้ค่ะ กับเงา body แบบมืดๆนะคะ แล้วก็บอกว่า coming soon แล้วก็ใช้แท็กเป็น Lisa X Crazy Horse ด้วยนะ อ่ะก็เป็นอันว่าชัดเจนแล้วนะคะว่าหลังจบคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายที่โซลเนี่ย นี่น่าจะเป็นโชว์พิเศษ น่าจะเป็นโชว์แรกเลยไหมหลังหมดสัญญาของน้องลิซ่ากับทาง วาย จี นะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเอาที่แอดมินทราบแล้วก็ยังจำกันได้นะคะว่า Crazy Horse เนี่ยน้องของเราก็เคยไปมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะ ถ้าใครยังจำกันได้ แล้วก็เคยไปกับเมเนอลิสมาค่ะ เนี่ยภาพเหล่านี้เลย แล้วก็มีการถ่ายรูปกับเหล่านักแสดงเปลื้องผ้าที่ Paris ไป โดยจากการหาข้อมูลแล้วก็สืบทราบมาค่ะ คือน้องของเราจะมีโชว์คาบาเร่สุดพิเศษเนี่ยจำนวน ห้า โชว์ด้วยกันกับทีม Crazy Horse นะคะ ประเด็นก็คือว่าน้องมาพอเวลาน้องมาประกาศแบบนี้ทาง ไอ จี Story ส่วนตัวทาง ไอ จี Official ของ Crazy Horse ก็มา repost ต่อเลย แฟนๆจากทั่วโลกก็เลยแบบตกใจกันใหญ่ค่ะ ว่าแบบอ้าวแล้วโชว์พิเศษแบบนี้คือแฟนๆทางบ้านน่ะจะสามารถรับชมได้ไหม ส่วน Blink Inter กับ Blink ฝรั่งเศสตอนนี้คือต่างวุ่นวายอยู่กับการหาตั๋วกันใหญ่ค่ะ ว่าไอ้สามวันน่ะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ จะหาตั๋วได้จากไหน เพราะว่าแฟนๆก็กลัวนะคะว่าบัตรมันจะเต็มแล้วก็ไม่สามารถหาซื้อบัตรกันได้แล้ว สิ่งนึงต้องบอกเลยค่ะว่าการแสดงคาบาเร่ที่นี่เนี่ยแต่เดิมคือเขาก็ดังในระดับโลกอยู่แล้วนะ มีทั้งเซเลบคนดังต่างเคยไปเยี่ยมเยือนที่นี่กันมาเยอะแล้วนะคะ แต่มันกำลังจะพิเศษไปกว่านั้นอีกเมื่อซุปตาระดับโลกอย่างลาลิสามโนบาลไม่ได้แค่ไปดูการแสดงนะคะทุกคน แต่กำลังจะไปทำการแสดงณที่นี่ในปลายเดือนนี้ทั้งหมด สาม วัน ซึ่งนี่น่าจะเป็นงานแรกเลยนะคะ หลังน้องหมดสัญญาที่ไม่ได้มาจากค่ายแล้ว และครั้งนี้เนี่ยแอดมินก็บอกเลยค่ะว่าสื่อดังจากหลายประเทศต้องจับตามองอย่างแน่นอนค่ะหนึ่งคือมันเป็นโชว์หลังจากหมดสัญญาจากทาง วาย จี ไง ซึ่งจะมีการต่อไหมหลังจากนั้นก็ยังไม่มีใครทราบนะคะ สอง การแสดงใหม่ที่น้องจะทำในครั้งนี้คือมันท้าทายไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะว่านี่คือคาบาเร่โชว์แล้วนะคะ มันไม่ใช่การโชว์แบบ เคป๊อป แล้วนะ หลายคนก็โฟกัสไปที่การแสดงแล้วก็ชุดกันใหญ่ค่ะ ว่าน้องของเราจะโชว์ออกมาเป็นแบบไหน แล้วก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่างานนี้ต้องใส่สุดแบบไม่มีเหนียมอายจริงๆ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการเล่นคอนเสิร์ตแล้วนะทุกคนมันเป็นการโชว์คาบาเร่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรยังไงต่างๆ ไอ้ที่หลายๆคนมีความกังวลแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออในชุดคอนเสิร์ตน้องอาจจะแบบโป๊ดูโป๊เกินไปอะไรหรือเปล่า แต่แอดมินบอกเลยว่าอันนี้ต้องยอมรับนิดนึงนะคะว่ามันอาจจะมีมากกว่านั้นอะยังไงก็เดี๋ยวแอดมินลองเอาคลิปจากโชว์มาให้ดูเป็นตัวอย่างไปพลางๆก่อนละกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงแอดมินจะรีบเอามาบอกอีกทีหนึ่งละกันค่ะ